อ่ะพี่แดงอ่ะ อ่ะ โอ้ยพี่สาม พี่สามไม่อิ่ม อ่ะ แถมให้พี่สาม ดึงดึง ดึงออกเออ แถมให้พี่สามสี่ไม้วันนี้ <laughs> ไม่มีตังค์ อ่ะ เอออ่ะ พอแล้วนะพี่สามพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวให้พี่แดงสองไม้นะ พี่สามพอแล้ว อ่ะ พอแล้ว พี่สามพอแล้วนะ พี่สามสี่ไม้ <laughs> หลุดพี่แดงไปแล้ว พี่แดงสองไม้ไปแล้วไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับนะพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับ พี่สาม พี่สาม ไป พี่สามพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่เด้อ พี่สาม พี่สามครับ ขอบคุณก่อนเร็ว หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน พอแล้วพอแล้วจะคันอะไรนักหนานะ พี่สาม พี่สามครับขอบคุณก่อนเร็ว ขอบคุณก่อนครับ พี่สาม หันหน้ามานี่เร็ว ขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว พี่สาม ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กินกินใหม่นะโอเคนะไปแล้ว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 